เหตุที่เราตั้งกรรมการชุดย่อยเพื่อช่วยกลั่นกรองเพื่อช่วยหาข้อมูลเพิ่มขึ้น หลักการของการตัดสินใจรูปแบบคณะกรรมการเขาเรียกว่าต้องการเป็น collective idea เพราะฉะนั้นแม้ท่านไม่ได้ความรู้เรื่องบัญชี finance แต่ท่านก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์แล้วก็ประกอบกับการตัดสินใจของผู้เชี่ยวชาญหรือ even คณะกรรมการที่มีความรู้เรื่องนั้น
สวัสดีครับ น้อง ไอ โอ ดี มาแล้วครับ คลิปนี้เราคุยกันต่อกับคุณวราธรเรื่องบทบาทและความรับผิดทางกฎหมายของคณะกรรมการมาฟังกันต่อเลยครับ ถ้าคณะกรรมการชุดย่อยพิจารณาไปแล้ว คณะกรรมการชุดใหญ่ยังต้องพิจารณาซ้ำอีกไหมครับ
ถ้ากรรมการชุดย่อยพิจารณาแล้วกรรมการชุดใหญ่ก็ไม่ต้องพิจารณาอีกอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะเนื่องมาจากว่ากรรมการชุดใหญ่ก็ยังมีอำนาจพิจารณาของกรรมการชุดใหญ่เหตุที่เราตั้งกรรมการชุดย่อยเพื่อช่วยกลั่นกรองเพื่อช่วยหาข้อมูลเพิ่มขึ้นหรือกรรมการชุดใหญ่มีหลายเรื่องกรรมการชุดย่อยก็สามารถเสนอความเห็นแต่สุดท้ายแล้วถ้าในทางกฎหมายกรรมการชุดใหญ่ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจเพราะสุดท้ายดุลพินิจนะครับของกรรมการก็อยู่ที่กรรมการคุณก็ต้อง exercise หรือต้องใช้ดุลพินิจอันนั้นในการตัดสินใจของกรรมการ
ถ้ากรรมการไม่เชี่ยวชาญเรื่องที่กำลังพิจารณา แบบนี้จะใช้เป็นเหตุผลเพื่อไม่ต้องรับผิดได้ไหมครับ
หลักการของการตัดสินใจรูปแบบคณะกรรมการเขาเรียกว่าต้องการเป็น collective idea เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าต้องการหลักความหลากหลายมาช่วยกันตัดสินใจแต่เวลาตัดสินใจไปแล้วโดยทั่วๆไปแล้วมันไม่สามารถบอกได้ว่าฉันนี้ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่มีความรู้ฉันไม่เกี่ยวข้องแล้วคนอื่นตัดสินใจฉันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจแล้วฉันจะไม่ต้องรับผิดที่เกี่ยวข้องตัดสินใจมันอาจไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นลักษณะคือคุณต้องทำให้ดีที่สุดในการตัดสินใจบนความรู้ความสามารถของคุณเพราะฉะนั้นแม้ท่านไม่ได้ความรู้เรื่องบัญชี finance แต่ท่านก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์แล้วก็ประกอบกับการตัดสินใจของผู้เชี่ยวชาญหรือ even กรรมการที่มีความรู้เรื่องนั้นแต่ก็เป็นการตัดสินใจของท่าน
เอ แล้วถ้าไม่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นจริงๆ ควรทำยังไงดีครับ
หมายความว่าถ้าเรายังไม่มีความรู้ความเข้าใจของคณะกรรมการผมคิดว่าอันแรกเลยนะครับท่านต้องมีความรู้ความเข้าใจของธุรกิจก่อนต้องมี orientation ก็คือมีการเข้าใจว่าธุรกิจเขาทำอะไรธุรกิจดนตรีธุรกิจค้าขายต้องเข้าใจธุรกิจกับอันที่สองคือเข้าใจบทบาทหน้าที่ของการเป็นคณะกรรมการตัวอย่างเช่นก็พูดให้ชัดก็คืออย่างเช่นมาเรียนของ ไอ โอ ดี ก็จะได้เข้าใจว่าบทบาทหน้าที่ของท่านคืออะไรบทความคาดหวังของกฎหมายคืออะไรกฎเกณฑ์คืออะไรอันที่สาม Corporate Governance หรือ ซี จี จริงๆแล้วบริษัทเนี่ย stakeholder ของท่านของบริษัทของท่านคืออะไรในอดีตก็จะบอกว่า stakeholder ของบริษัทคือผู้ถือหุ้นแต่ปัจจุบันโลกมัน develop มา stakeholder ของบริษัทไม่ใช่แค่ผู้ถือหุ้นมีทั้งพนักงานบริษัทในช่วงโควิดมีทั้ง supply chain มีทั้งชุมชนข้างๆโรงงานต่างๆก็ถือเป็น stakeholder ผมคิดว่าอันนี้อาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจหรือใส่ใจเรื่องต่างๆเหล่านี้ประกอบด้วย
มีคำแนะนำอะไรบ้างครับ ที่จะช่วยให้ท่านกรรมการทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ถ้าเป็นวาระเพื่อพิจารณาหนึ่งท่านต้องตัดสินใจบนประโยชน์สูงสุดของบริษัทก่อนจะ yes no เกต้องเพื่อประโยชน์สูงสุดของบริษัทอันที่สองต้องอยู่บนข้อมูลที่เพียงพอเพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจต้องดูว่ามันพอหรือยังเรื่องเหล่านี้เราต้องการที่ปรึกษามาให้ความเห็นเพิ่มเติมเพื่อกลั่นกรองอันที่สามก็ที่เรียนไปแล้วคือเรื่องของ conflict of interest อันนี้คือวาระท่านก็ต้องใส่ใจวาระเพื่อทราบด้วยไม่ใช่วาระเพื่อพิจารณาอย่างเดียวถ้าเกิดเหตุที่บริษัทได้รับผลกระทบเรื่องด่วนใดๆเราก็ควรที่จะมีการเรียกประชุมกรรมการการเข้าประชุมกรรมการเป็นเรื่องสำคัญมันควรเข้าประชุมใช่ว่าเรื่องนี้เรามีเรื่องที่คิดว่ายากๆแล้วเราขอไม่เข้าดีกว่าจริงๆความคาดหวังกฎหมายเขาอยากให้มีคนมาช่วยตัดสินใจซึ่งเรา ก็คาดหมายได้ว่าท่านทั้งหลายเป็นกรรมการที่มีความรู้ความสามารถก็มาช่วยกันตัดสินใจแม้มันจะเป็นเรื่องยากๆเหล่านั้นก็ตาม
การเป็นกรรมการบริษัทไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ต้องมีทั้งความรู้ความเข้าใจ ความระมัดระวังและรอบคอบ เพราะนี่คือหน้าที่ที่สำคัญมากจริงๆ ขอบคุณคุณวราธรสำหรับความรู้ดีๆนะครับ ในคลิปหน้าน้อง ไอ โอ ดี จะไปพบใครอีก อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วพบกันครับ